บทที่ห้าเอวัมเมสุตังเอกังสมะยังพัทวาสเกศวิหารติกาปิแล้ววัฏหุสมีมหาวเนมหาตาพิขูสังเคนะสติงปัญจมัตเตหีพิขูสเตหีสภีหีวะอรหันเตหีแทสหีจะโลกัฏาตูหีเทวตาเยโวเยนะสันนิปติตาหนตีพระขวันตางทัศนายะพิขูสังคัญจะอาติโหจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทั้งหมดอายังขูพัทวาสเกศวิหารติกาปิแล้ววัฏหุสมีมหาวเนมหาตาพิขูสังเคนะ สติปัจจมาเตหิพิกุตเตหิสัพเพหิว่าอรหันเตหิทัศหิจโลกัาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปตตาโหติพระขวันตังทัศนายะพิกุสังฆจายานุนัยมะยมปิเยนะพระวะเตนุปสังกเมยามะอุปสรรกมิจวะพระขวันพระขวัโตสันติเกปาเจกะคาถาภาเสยามาติอัตโกตาเทวตาเสยยะถาปินามะพระวาปุริเสสัมมินชิตังวาะหังภาษาเรยยะ ภาษาที่ต eh ah being ังวาผังสัมมีชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาพระกบโตโกรโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระกบันตังอภพิวาเทตวาเอกะมันตังอัังสุเอกะมันตังทิตโขเอกาเทวตาพระกบโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวานนสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหีมังธรรมะสมยังททกิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราทวตาพระกบโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีิ ัตราพิกาวสมาธหางสูงจิตังอัตนโนอชุชก,กามกังสุสารถิวเนใตานินาหาหิตาวอินทริยานนรัขันติปันธิตาติอัตโอปาราเทวตาพระคัโตสันติเกอีมังฆ่าถังอภาสิเชตวาขีลงังเชตวาปลรีทังอินทขีลงังโอหัจ,จมะเนชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโอปาราเทวตาพระคัพโตสันติเกอีมังฆ่าทังอภาสิเยเกจิผูา้ทาังสสรนังคตาเสนเนนเตคมสันติอภัยภูมิง หายะมานุสังเทหังเทวากายังปริปุเรสันติติอัตโขภะวาภิขูอามันเตศีเยุเยนะพิขเวทัสสสุโลกทาตูสุเทวตาสันนิปติตาหันติตถาคตางังทัศนายะพิขุสังคัญจัยเยปีเตพิขเวอเหสุงอติธรัมทานะอระหันโตสสมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปีพระวันตานังเอตัปรมาเยว,วะเทวตาสันนิปติตาอหสุงสยถาปีไมหังเอตระหิเยปีเตพิขเวอภิภวิสันติ อนาคตมัททานังอรหันโตสมมาสัมพุธธทธเตสัมพีพระขวันตานังเอตัปธรรมายวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปีไมหังเอตระหิอาจิกีสามีพิขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศสามีพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมารสิกโรถาภิศสามีติเอวัมพันเตติโถเต พี่ขู่พระครับพระโธปัจจโสสุงฆ์พระคราเอยตัาโวจะสิโลกัมมะณุกัสสามิยะถาภูมิมาตถาสิตาเยสิตาเคริธาพะรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสันลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตามะนาสาสุทธาวิปัสสนนามานาวิลาพิเนวปัญจสเตยตาวาวะเนกาปิลาวะเวตาโตอามานตยิสถาสาวะเกศสาสนิวเตเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิทโว เตจ่าอาตัดปรมากรุงสุตภวะพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหูยานังอะมนุสานาทสานังอะเปเกสตัตมะทถคุงสหัสังอะถาสตาริงสตังเอเกสหัสสานังอะมนุสามัทธสุงอะเปเกนันตมะทถคุงที่สาสภาบุดาอหงตันจัสพังอภิญญายะวะวะกขิดวานาจักุมาแตโตัวอมันตยิสถาสาวเกสาสเนรเต เทวกายาอภิกัรตาเทวิชานาถาพิคโวเยวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปุปหโสสตัสหัสาวยขาภุมากาปิละวัทวาอิทธิมันจอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสีโนโมทมานาพภิการมุงพิขูนางเสมิติงว่านางชาสหัสาหิมะวายขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสีโนโมทมานาพภิการมุงพิขูนางเสมิติงว่านางสาติขิราติสหัสาายขานานัตตะวันนิโน อิท e ิมันโตชิต euh ิมันโตวันวันโตยัสสสินโนโมทรมนาพิกามุงพี่ขูนางสมิติงว่านางอิเจเตโสรักษาสหอาสายยักานันตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสินโนโมทมนาพิกามุงพี่ขูนางสมิติงว่านางเวสายมิตราปัญจสตายขานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสินโนโมทรมนาพิกามุงพี่ขูนางสมิติงว่านางภูมิพิโรดาชชฆะยิโกเวปุรสานิเวสนัง พิญโยนางสัตตสหสังยะขานังปะอิรูปาสสติอุมเพิโรรดยราชค اه ิโกโสปาคาเสมิติงวะนางโนทิมันจ่าที่สังราชาทัตลรัตโธปัสสสติคันทพานังอธิปติมหาราชาญาสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามาพลาอิทธิปันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสิโนโมทมานาอภิกรมุงพิภูนางเสริกิงวะนางท้าขินอันจ่าที่สังราชาวิรุณโหตปัสสสติกุมพันทานังอธิปติมหาราชาญาสิโส พุทธาภีตสัพพะวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมารนาอภิกามงพิกูนังสมิธิงวะนังนาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุทธาภีตสัพพะวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมารนาอภิกามงพิกูนังสมิธิงวะนังอุตรันจาี่สังราชาคูเวโรตัดภาษาสติยักขานาคที่ปติมหาราชายัสสิโสพุทธาภีตสัพพะวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมานาพิการมงคพิกูนางเส่เป็จริงว่านางปะปูดีมาที่สังทัตตะระโถทักขีนีนะวิรุหโระโกปัจฉิมีนะวิรุปรโกโุเวโรอ,อุตรังที่สังจตาโรเตมหาเลชาสมันตาจตุโรที่สัตท,ท,ทัลละมานาอัถังสุวันเฮกปิละวัฒวาเตสังมายาวิโนโทาสาอากูวันจะนิกาสถานมายาโกเตนทุเวเตนทุวิตูตาจะ วิตูจะวิตูจะวิตุโตสห์จันทนการมเสธโถจ่ายกินุคันธุนิคันธุจาปนาโทโอปมัญโยเจเทวสุโตจะมาตลิกิตเสโนจะคันทัพโนโรราชาชโนสโพอากูปันจาสิโคเจวะอิมพรูสุยวัชสะเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพาสหราชุภิมมทมนาพิกามงพิกูนังสมวิติงวนางอถากูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกาการพลัส สตาราอากุปายาคาสหายาติพิยามุนาทตรารธาจาอากุนาคายาัสัชโนเวรวันโนมหานาโกโปสปะทศมิติงว่นงานังเยนาคราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธาจักขูเวหายะสาเตวนานัมชัปตาจิตราสุปันนอิติเตสะนามังอภยันตานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมมะกาสิพุทโธ สันนาหิวาจาหิอุปัทวาวะหายันตานาคาสุปนาสารณะกังสุพุททางชิตาวเชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวาสเตอิทิมันโตยสะสัโนการละกัญช้มหาพิสมาอสุราธานาเวขะสา,าเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนโมจีสหะสตันจะพาลิปุตานาังสเพเวโรจะนามกาชนะหิตาวาพาลิงเสนางราหุพัทมุปาคัมมุง สมะโยธานิพันเตพิขูนังสมิติงวรังอาโปจเทวาปัทวีจะเตโชวาโยธาคาขมวัรุณาวารุณา,า,าเทวาสมโมจยสายัสสาสหะเมตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนท่าเสเตีคัสธา,ากายาสาเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสินโนโมทมานาอาภิกรรมมุงพิขูนังสศมิตริงวรนางเป็นทูจเทวาสารีจะอสมาจัตุเวยมา จันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุรยิยสูปานิสาเทวาสุรยิยะมาคูปุรคิตานาคตานิปุรคิตาวาอากูมันทะพาลาหากาวาสุนังวาสโวเวทโธโักโกปาคาบปุรินทโทท่าเาสตเจททากายาสาเพนานาตะวันนินโนอ,อิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวานันโตยะสัสสินโมธมานาอภิกรรมมงพิกรนางเสงมิติงว่านางอาถากูสาภูเทวาชลามมคิสิขาริวะอริทกาจา,าจารุชาจารุม,มาคุพานิภาสิโน พรุณาสหธรรมาจากอจิตาจากอเนชกาสุรลยารุจิราอากูอาคูเวสวาวเนสีนโนทัศธา,ากายาสเพนานนตะวันนิโนอ,อิทิมันโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตยัสเซโนโมทมานาพิการโมที่ขุนังสามิติงวนางสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาจิตาปทุศิกาอากูอาโคมนุปทูสิกา อาทากูหาไดโยเทวายเจจโลกิตตวาสิโนปาทขามหาปาทขาอากูเทวายสัสสิโนทัาเสตย์ทัา,าสทากายาสาเพนานัตตะวนันิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันนวันโตยัสสิโนโมธมานาภิกาภงภิกขุนังเศิมิถิวันนังสุกาการุมหาอนุนาอากูเวคันสสาสหาโอทาตะไคหาปาโมคขาอากูเทวาวิจักนาสถามาตาหาราคชามิสกาจยัสสิโน นัยังอาคาปชินโนโยทิสะอภิวัสติทัศเสเตทัศธากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมธรรมนาอภิกรรมุงพิกูนังเสมิติงวะนางเคมียาตุสิตายามากัตถกาจายัสสสินโนลำพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวะนิมานารติโนอาคูอาถาคูประนิมิตาทัศเสตทัศธากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสินโนโมธรรมนาอภิกรรมง พิกุนางสมิติงว่านางสัตเทเท,เท,เทวนิกายาสเพนานัตตะวันนิโนอามันวยเยนะอาคารฉุงเยจันเยสทธิศาสหาะะพุทธชาติมาขีลังโอฆาตินนัมมาสนาสวางังท่าเคมโมท่เขโมคัมตรางนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมาปรมัตโตจ่ปุตตาอิทิมาโตสหสะสนากุมาโรติโสจ่โสปาคาสมิติงว่านางสาสพรมโลกานังมหาพรมาพิติถติอุปปันโนชุนติวันโตพิสมากายโยยัสสิโส ทเศรอิสราอาคูปัเจกวะสาวัติโนเตสันจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภพิกันตาสินเทเทเวสพรม,มเกมาราเสนาอภิการมีปัสสากันหาสามันที่ยังเอ,เอถาเอถาคันหาถาพันทถาราเคณพันธมัทุสมันตาปริวารเรถามาวมุนจิตะโกชินังอิติติตตาถามหาเสนโกันหาเสนาอาเภสยิ ปาณินาตละมาหัจจะสรางกตาวานะเพรวังย่า,าปาวุสะโกเมโคฐานาัญโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสย,ยังวเสตันจะสภังอภิญญายาวาวาคิคตวานจักุมาตาโตอัมมันตยิสัทธาสาวะาเกส,สเสนรเตมาลเสนณอภาิกันตาเตวิชานาถาพิขวเตจะอาตตาปังวะกรุงสุตวาพุทธสาสะสานางังวิตราเคหิปะกรมมุงเนสังลมอมปิอินชยุงสเพวิชิตะสังฆามา พยาติตายสัสิโนโมทันติสหภูเติสาวกาเตชชเนสุตาติ